ตอนนี้อยู่ในเขตบางสะพานน้อยครับข้างหน้าครับบางสะพานน้อยเลี้ยวซ้ายไปแปดกิโลริมทะเลก็อยู่แถวนั้นนะครับไม่เคยไปสักทีนะไปแต่ในตัว อำเภอ ริมเลไม่เคยเคยไปสักทีอ๋อไปแล้วนี่วันนั้น ไปรีวิวรีสอร์ทเออจริงที่เนี่ย ดูดิขับรถใช้เวลานานมากลงทุนสูงตอน รู้สึกว่าได้มาแปลงเดียวไหมอ่ะหรือว่าไม่ได้ ทำไมโทรศัพท์เรามันดำอย่างนี้อ่ะ
แสง แสงจากด้านบน
ตอนนี้อยู่บางสะพานน้อยท่านผู้ชม โลโกเกกอ้าวท่าแซะห้าสิบเจ็ดกิโลชุมพรแปดสิบห้ากิโล แต่เราไม่ได้เข้าชุมพรนะอยู่ถนนเพชรเกษมนี่แหละ ถึงสี่แยกปฐมพร โอ้ยมืดเสียแล้วเราว่าไม่อยากให้มืด อ่า รถ เอ วี รถ เอ แก๊สไม่ใช่รถแก๊สรถไฟฟ้านี่เยอะนั่นแหละนี่ อ่าไม่รู้ว่ามันขี่ดีไหมอ่ะขี่ดีขี่ร้อยไหมอ่ะ รีวิวถนนครับพี่น้องต่อเนื่องครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ channel ด้วยนะครับบ้านน็อคดาวน์ Channel แนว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  กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ปกตินี่เราไปไปผ่าน รุ่งเช้านี่ไปเอายาได้แต่ว่าวันนั้นเจอ ไม่เคยพูดก็พูดอย่างนั้นนะถ้าไม่เจอหมอไม่ให้อะไรไหม ต้องหาหมอก่อนโอ้พยาบาลคนนั้นนะ ไม่เคยเจออ่ะ หมอไหนก็ได้ หมอชุดนี่ก็ได้ หมอทั่วไปนี่แหละมันมีประวัติอยู่คุณก็จ่ายยาตามที่ประวัติเก่า ใช่ไหมวันนั้นบอกว่าไงนะ
อืมนั่นแหละ ต้องพบหมอก่อนนะถึงจะได้ ยา
อ้าวแล้วเราคุณแม่ผมเจอหมอไม่ได้อะ มีพยาบาลแบบนี้ล่ะ อ่ะอย่าไปเรียกว่าเขาเลย บายก็แล้วกันโอเคครับกดติดตามด้วยครับ มันมืดนะกล้องพอโดนแบบนี้ครับเจอแล้วยากเลย คิวต่อไปบางสะพานน้อยครับท่านผู้ชมออกผ่านมาแล้วบางสะพานน้อยครับตอนนี้ก็เดี๋ยว เกาะต้นโพเกาะโพเกาะโพเขาโพเขาโพ ต่อไปก็เป็นเขาโพ หมู่บ้าน ธรรมรัฐอยู่ขวามือนี่แหละ โอเคครับ เพราะเรื่องแถวนี้จะเป็นนิคมนิคม เคยมาขายของครับถึงรู้ ติดตามด้วยครับสวัสดีครับ